สวัสดีค่ะ วันนี้มาชมใบ ทายผลหุ้นกันนะคะ ของวันที่ 5 กันยายน 2565 ค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ฟังเอาเพลินเรื่องตัวเลขกันเพียงเท่านั้นค่ะ วันนี้ก็จะมีเลขดังนี้นะคะ 00 05 22 26 42 49 52 55 61 68 82 และ 96 ค่ะ เลขที่เน้นในวันนี้ก็คือ 42 52 และ 82 ค่ะ เน้นเลข 2 กับเลขเบิ้ลนะคะ วันนี้ ที่มีเลข 2 ก็จะมี 22 26 42 52 และ 82 ค่ะ ส่วนเลขเบิ้ลของเรามี 00 22 และ 55 ค่ะ เลข 0 ของเราวันนี้มี 00 และ 05 นะคะ เลขเบิ้ลของเรามาหลายเลขเลยค่ะ เน้นเลข 2 กับเลขเบิ้ลนะคะ ทายผลหุ้นวันที่ 5 กันยายน 2565 รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเรื่องตัวเลขกันเพียงเท่านั้นนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะที่มาชมเลขเด็ดด้วยกัน ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ